วันนี้นะ เรามาเรียนเกี่ยวกับการแก้กรรมนะ เกี่ยวกับการแก้กรรม แก้กรรมคืออะไรนะ การแก้กรรมคืออะไร การแก้กรรมคือแก้ตรงที่ว่าเราต้องสำนึกผิดในสิ่งที่เราทำไปอะนะ เราทำไปว่ามันไม่ดี เราต้องสำนึกผิดแล้วเราจะไม่ทำกรรมนี้อีก เขาเรียกว่าการแก้กรรม กรรมเฉยๆมันคืออะไร กรรมก็คือการกระทำนั่นเอง การกระทำ การแก้กรรมคือไปแก้พฤติกรรม แก้นิสัย แก้สันดาน แก้สิ่งที่ไม่ดีของเราอะ เราจะไม่ทำอีกละนะ ไม่ทำอีกละ ในเมื่อเราไม่ทำ เราไม่ได้ทำกรรมอันนั้นเพิ่ม ก็เปรียบเสมือนว่าเราก็ไม่ได้ทำผิดนะ ไม่ได้ทำผิดต่อ ก็คือเป็นการแก้กรรมนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราแก้แล้วว่าเราจะไม่ด่าคนอื่น แล้วยังเผลอด่าอีกก็แสดงว่ายังไม่ได้แก้นะครับ ถ้าแก้ก็คือว่าเราจะไม่ทำพฤติกรรมนี้อีกแล้ว เราแก้เราต้องหมั่นสำรวมระมัดระวังด้วย อันนี้คือการแก้กรรมนะ ต่อไป กรรมอดีตของเราอะ เราสามารถแก้อดีตของเราได้ไหม อดีตแก้ได้ไหม ไม่ได้ เต็งล่ะ
ไม่ได้
เต็งก็ไม่ได้ นุชก็ไม่ได้ ใช่ อดีตล่ะ เราไม่สามารถไปแก้ได้ เพราะมันผ่านพ้นมาแล้วอะ แล้วเราจะไปแก้ยังไงอะ มันไม่ได้ อดีตเราจะไปเพิ่มได้ไหม สมมติว่าเรายืมเงิน 100 บาท จะไปเพิ่มว่าเป็นยืมเงิน 200 ได้ไหม ไม่ได้ หรือจะลดทอนลงเหลือแค่ 90 บาทอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นอดีตจะไปเพิ่มก็ไม่ได้ จะไปลดก็ไม่ได้ เนี่ย ทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ได้เลย ฉะนั้นและเรามาแก้กรรมอ่ะ เราแก้อะไรล่ะ เรามาแก้ที่เหตุวิบาก เหตุวิบากไม่ได้มาแก้ที่ผลนะ ผลก็คือมันสำเร็จไปแล้วอ่ะ เหมือนกับว่าเราหกล้มอ่ะ มันได้หกล้มไปแล้วอ่ะ จะไปบอกว่าไม่ได้หกล้ม อย่างนี้ไม่ได้ จะไปแก้ไขว่าหกล้มแล้วไม่หกล้มก็ไม่ได้ มันเป็นอดีตแล้วใช่ไหม แต่พี่หนานบอกว่าเรามาแก้เนี่ย มาแก้ที่เหตุวิบาก เหตุวิบากอะไร อย่างเช่น เราหกล้ม หกล้มเพราะอะไร เพราะเราประมาท เราไม่ได้ดูพื้น เห็นไหม หรือว่าพื้นมันลื่น เราก็ไปแก้ที่เหตุวิบาก ก็คือว่าไปทำความสะอาดไม่ให้มันลื่น หรือเปลี่ยนกระเบื้องใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย แล้วเราก็ไม่ไปล้มอีกเลย เนี่ย อันเนี้ยเราเรียกว่าแก้ที่เหตุวิบาก ไม่ได้ไปแก้ที่ผล ผลก็คือว่าเราลื่นล้ม ไปแก้ว่าเราไม่ได้ลื่นล้มอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าไปแก้ที่ผล เข้าใจไหม ฉะนั้นเรามาแก้กรรมอ่ะ อย่างเช่น เราเป็นโรคกระเพาะ โรคกระเพาะ ต้องแก้ทั้งสองอย่าง คือแก้ทางในกับแก้ทางนอก แก้ทางนอกก็คือว่าเราต้องกินยาลดกระเพาะหรืออะไรตามที่คุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันท่านได้บอกไว้นะ แล้วถ้าแก้ภายในล่ะ แก้สายในก็คือแก้เหตุวิบาก เหตุวิบากของเราคืออะไร เกี่ยวกับกระเพาะก็คือว่าเราเคยเนี่ยไปให้เขาอดอาหาร เลี้ยงสุนัขแล้วก็ไม่ให้สุนัขกินข้าวสุนัขหิวโซ อะไรอย่างเงี้ยมันก็สะสมมากๆมันก็เป็นกรรมวิบากที่จะส่งผลให้เราปวดท้องหรืออะไรได้ใช่ไหมเราไปแก้เหตุวิบากเหตุวิบากเพราะอะไรเพราะว่าอ๋อเราไป ไม่เลี้ยงสัตว์หรืออะไรแล้วไม่ให้อาหารเขาอ่ะจนเขาปวดท้องแสบท้องอะไรเงี้ยผลวิบากนี้ก็จะมาหาเราให้เราปวดท้องแสบท้อง เห็นไหมเราแก้ที่เหตุวิบากไม่แก้ที่ผลเลย เราไม่ได้มาแก้ที่ผลเลยเนี่ยเหตุวิบากเพราะอะไรเนี่ย เหตุเรารู้แล้วนะว่ามันคืออะไรวิบากแปลว่า สองฝ่ายนะ มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ได้ตบตีกันได้ทำร้ายกันหรือได้ไปทางสายบุญสายกุศลร่วมกันอะไรก็แล้วแต่เนาะอันเนี้ยเขาเรียกวิบาก วิบากกำลังทำกันก็ดีอันเนี้ยเขาเรียกวิบากใช่ไหม เหตุวิบากคือกำลังเป็นเหตุที่ให้ทั้งสองฝ่ายได้กระทำร่วมกันอะไรเงี้ย นี่นะฉะนั้นกรรมอดีตเราเป็นอดีตเราแก้ไม่ได้แต่เราไปแก้ที่เหตุวิบากได้ เหตุวิบากของอดีต เหตุวิบากของอดีต อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ เมื่อ2 วินาทีเนี่ยพี่หนานได้เดินไปแล้วก็ล้มลง คิดว่าเป็นเพราะอะไรถ้าสมมติว่าไปแล้วล้มตกน้ำเนี่ยตรงเนี้ย
สะดุด
สะดุดล้ม สะดุดล้มเป็นเหตุเพราะอะไร พี่หนานประมาท
เมื่อเดิน
เหม่อลอยเอยอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่หนานไปแก้ตรงนั้นพี่หนานก็ไม่ล้มแล้วใช่ไหมเพราะที่มันทางมันก็โอเคอ่ะ โอเคไหมนี่แหละเรามาแก้ที่เหตุวิบากเข้าใจแล้วนะต่อไปอ่านพารากราฟที่4ต่อต่อไปพารากราฟที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้
4 กับ 5
4 กับ 5ใช่ไหมเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรน่ะเจ้ากรรมนายเวรคืออะไรเอาเริ่มต้นก่อน คำว่าเจ้ากรรมนะเจ้ากรรมนายเวรเจ้าก็แสดงว่าเป็นผู้ที่เหนือกว่าถูกไหมเขาถึงเรียกว่าเจ้ากรรมก็คือการกระทำอ่ะการกระทำของเราที่เหนือกว่าเราอ่ะ เข้าใจไหมเหนือกว่าเราเพราะเราไปทำผิดกับเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเอาคืนเราเห็นไหมนี่แหละเขาเรียกว่าเหนือเขาเรียกว่าเจ้ากรรมเป็นเจ้าของการกระทำนะนายเวร นายก็คือคล้ายๆกับเป็นพลังกลุ่มก้อนนั้นนะก้อนแห่งอาฆาตอย่างเช่นเราไปขโมยเขาเป็นกรรมแห่งการลักขโมย ไปตบหน้าเขาเป็นกรรมแห่งโทสะอะไรเขาเรียกว่าเป็นนายคือแล้วแต่ว่าเป็นอะไรนะ เจ้ากรรมนายเวรเวรก็คือว่า ถึงเวลาก็จะมาส่งผลอ่ะเห็นไหมคำว่าขึ้นเวรเนี่ยเห็นไหมมันถึงเวลาแล้วก็จะมาส่งผลเหมือนกับเราตอนนี้เราไม่เป็นอะไรแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งหรืออะไรเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรมาเจอเราปุ๊บแล้วเขาก็จะส่งผลเราก็จะเสวยวิบากกรรมละเห็นไหมคำว่าเจ้ากรรมนายเวรตัวเองเข้าใจแล้วใช่ไหมอย่างนี้นะ แล้ว เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตเราอ่ะ เราจะทำยังไงให้เจ้ากรรมนายเวรลดแรงอาฆาตลง วิธีก็คือว่าเราต้องไปพูดคุยเจรจากับเจ้ากรรมนายเวรเขา ทำดีให้เขาเห็นอกเห็นใจ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง เราชอบไปฆ่าหมา ฆ่าหมา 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 โอ้ เจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะโกรธใช่ไหม หมาเนี่ยก็จะโกรธมากเลย ฉะนั้นเราต้องทำตรงข้าม เราต้องไปเมตตาต่อหมา เอาข้าวให้หมากิน ดูแลหมาอะไรต่างๆ ไอ้เจ้ากรรมนายเวรที่หมาอาฆาตอ่ะ เขาก็จะลดแรงลง เพราะว่าเราไปทำดีให้เขาอ่ะ เขาก็จะลดแรงลง จากที่มากก็ลงน้อยๆๆๆ น้อยลง นี่แหละ แรงกรรมหรือแรงอาฆาตมันจะลดลง ฉะนั้นทำไมเราจึงบอกว่า ทำกรรมไม่ดี อันนี้ไม่ดีแล้วต้องไปสร้างกุศล ตรงนู้นนะ ก็เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรอ่ะเขาคลาย คลายลง คลายลง เห็นไหม ถ้าวิธีก็คือเราต้องทำบุญหรือว่าสร้างกุศลให้มันตรงกับกรรมเรา ฆ่าคนหรือว่าฆ่าสัตว์ฆ่าอะไร มันต้องไปต่อชีวิต ไปปล่อยคน ปล่อยปลา ปล่อยอะไรต่างๆ นะ โมโหตีคน เราก็ต้องไปรู้จักในการปลอบโยน เอาของอะไรให้เขากินให้เขา อะไรอย่างเงี้ยไหม มันเป็นสาย เราต้องทำบุญสายเนี้ย แล้วเจ้ากรรมนายเวรแรงอาฆาตจะลดลงไหม ถ้าเราทำอย่างเงี้ย ลดลง เห็นไหม ทำไมว่าเราเนี่ยต้องไปทำบุญสร้างกุศลเพราะอย่างนี้แหละ เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรเราลดลง ลดแรงอาฆาตลง นี่แหละ ฉะนั้นเราจะให้เขาลดลง เราต้องยอมรับว่าเราเคยทำเขา ถ้าหากว่าเราบอกว่ามันอดีตชาติเราไม่ได้ทำหรอก ก็สักว่าอย่างนั้น มันก็ไม่ได้ เราต้องเชื่อว่าเราได้ทำ เพราะมันเกิดผลแล้วอะ อยู่ดีๆนิ้วตัวเองเจ็บอะ แสดงมันต้องมีเหตุแล้วใช่ไหม อยู่ดีมันมาเจ็บเป็นไปไม่ได้ ตัวเองต้องไปหกล้ม หรือต้องโดนมีดมาบาดมาอะไรอะ ถูกไหม อยู่ดีมันเป็นไปไม่ได้ แสดงมันต้องมีเหตุใช่ไหม เหมือนกับปัจจุบันเราอะ เราอ้วน อาจารย์ก็อ้วน มันต้องมีเหตุมาก็คืออาจารย์ต้องกินมาก แล้วไม่ได้ออกกำลังกาย ถูกไหม เหตุคือตัวนี้ถูกไหม อาจารย์แต่ต้องมาแก้เหตุอย่างนี้คือต้องมาแก้ยังไง ออกกำลังกาย กินให้ครบห้าหมู่ กินให้น้อย อย่ากินคาร์โบไฮเดรตมาก อะไรอย่างเงี้ย มันต้องทำตรงกันข้ามอะ ถูกไหม นี่แหละเขาเรียกว่าการแก้กรรม เจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะโอเคลดลง เหมือนกับอ้วน เราก็มาแก้เหตุตรงเนี้ย ไอ้เขาว่าเจ้ากรรมนายเวรที่จะทำให้เราอ้วนมันก็ต้องลดลง พูดง่ายๆ เข้าใจนะ นี่แหละ อธิบายให้เราพอเข้าใจนะ เราไม่ยอมรับว่าอ้วนอ่ะ เราจะไปออกกำลังกายไหม จะบอกว่าฉันไม่ได้อ้วนอ่ะ ไม่ใช่ไหม เหมือนกันว่าเราไม่ได้ทำกรรมมาเนี่ย เราไม่ได้เคย ไม่เคย แล้วเราจะไปแก้ทำไมอ่ะ ไปแก้ก็สักว่าแก้เฉยๆ แต่ว่าจิตใจมันไม่ให้ มันก็ไม่ได้ โอเคไหม เราต้องยอมรับอ่ะ ใครนี่อ้วนอ่ะ เขายอมรับ โอ้ย ฉันอ้วน ฉันรู้สึกว่าสุขภาพไม่ดี ฉันจะต้องไปออกกำลังกายเนี่ย เริ่มต้นเราต้องยอมรับความจริงก่อน พอยอมรับความจริงขั้นที่สองคือสำนึกผิด สำนึกผิดก็คือว่าโอ้ย อ้วนเทอะทะมันไม่ดีเว้ย ฉันจะต้องนี่เห็นไหมมันเกิดความสำนึกผิดละอันที่หนึ่งคือยอมรับความจริงว่าเราอ้วนนะ มันจะทำให้เราสุขภาพไม่ดีเดินไปอะไร มันก็รู้สึกไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะเทอะทะ ต่อไปสำนึกผิดก็คือว่าโอ้ยอ้วนมันไม่ดี มันจะก่อให้เกิดโรคอะไรต่างๆตามมา อย่างที่สามก็เกี่ยวกับขอขมาละ คำว่าขอขมา เดี๋ยวอันนี้จะพูดอันต่อไปให้เราอ่านก่อน โอเคนะ เข้าใจเรื่องกรรมแรงกรรมแล้วนะ